ค้างไว้พี่หมอขออนุญาตไม่อ่านคำถามนะเพราะว่าพี่หมอกำลังจะไลฟ์เนาะวันนี้แบบแลบนะเขาเรียกว่าสรุปรวมนะภาพรวม ของการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนาะพี่หมอจะ เล่าไปด้วยคุยไปด้วยใครเข้ามาเนาะอันดับแรกก็คือ การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมครั้งนี้จะจัดขึ้นเนาะ ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สี่ เขาจะให้มีบอร์ดประกันสังคมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ยี่สิบเอ็ดท่านเนาะจากนะครับนายจ้างเนี่ย เจ็ดเนาะลูกจ้างเจ็ดแล้วก็รัฐอีกเจ็ดรวมเป็นองค์นะองค์คณะนะบอร์ดประกันสังคม นะจะเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสี่นี้นะทีมพี่หมอเนี่ยชื่อว่า ตัวสามขอต้องไปต่อนะครับมีสมาชิกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งหมดหกคน วิสัยทัศน์ของทีมนะครับพี่หมอขออนุญาตเนาะแจ้งวิสัยทัศน์ของทีม นะวิสัยทัศน์ของทีมเป็นยังไงนะครับวิสัยทัศน์ของทีมเนี่ยก็คือ เอาวิสัยทัศน์ของทุกๆคนมาผนวกรวมกันนะวิสัยทัศน์ของทีมเราโดยเฉพาะหมอบูรณ์ก็คือที่ผ่านมาเนาะสามสิบกว่าปีพี่หมอเนี่ยเริ่มทำงานมาตั้งแต่ปีสี่สิบเนาะ ก็ยี่สิบกว่าปีถูกบังคับตลอด ไม่ว่าจะเป็นบังคับ เข้าเนาะ เป็นนายจ้างก็ถูกเออมีลูกจ้างคนหนึ่งก็บังคับเนาะบังคับส่งเนาะส่งที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่หมอก็เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดนะ กำลังจะถูกบังคับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นสามพัน นะไม่เห็นด้วยเลิกบังคับเสียที นะไม่ต้องบังคับว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องมานั่งจ่ายตามที่เขากำหนดเป็น สองหมื่นสามพัน ถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ย ในความคิดพี่หมอก็คือเลิกบังคับพวกเราสักทีได้ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนะวิสัยทัศน์ของทีมก็คือเลิกบังคับจิตใจไม่ว่าจะเป็นบังคับเข้าถ้าดีจริงพี่หมอเข้าเองคุณเข้าเองนะนายจ้างเข้าเองนะครับ แล้วก็ บังคับ ส่งสมทบเนาะกำลังจะบังคับขยายเพดานเนาะจากเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นสามพัน เนาะคนที่เงินเดือนประมาณเนี้ย หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่นสามพัน โอ้โหต้องมานั่งจ่ายเพิ่มอีกเดือนละร้อยกว่าบาทนะไหวไหมนะ แล้วก็บังคับออกนะปัจจุบันก็บังคับรับแต่บำนาญบอกว่าคนที่รับบำเหน็จเป็นคนสิ้นคิดนะ อ่ะอันนี้คือภาพ ของวิสัยทัศน์พี่หมอเนาะ ก็ ถัดไปอ่ะตอนนี้มาแนะนำวิสัยทัศน์ของแต่ละท่านแต่ละคนในทีมเนาะ ตัวทีมพี่หมอเนี่ยชื่อทีมสามขอต้องไปต่อเนาะเราพยายามรวบรวมบุคคลจากที่ต่างๆมากมายนะ ประกอบไปด้วยนะ คน หกเจ็ด เบอร์ดังต่อไปนี้เลยนะครับหกเจ็ด อ๋อ หกเบอร์นะมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนาะมีคนมาเข้ามาในทีมพี่หมอเนี่ยทั้งหมดแปดคนสมัครเข้ามานะก็ลาออกออกไป นะมีคนกระจายอยู่เกือบเกือบเกือบทั่วประเทศนะอ่ะพี่หมอบูรณ์เป็นคนกรุงเทพนะเจ้าคะนะเบอร์แปดเนาะอย่างที่บอกไปก็คือวิสัยทัศน์ของพี่หมอก็คือยกเลิกบังคับจิตใจ นะตั้งแต่บังคับเข้าบังคับส่งและบังคับออกนะต่อไปเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเป็นคนนครปฐมสัมภารเนาะ ก็ติดต่อกันมาแล้วเขาก็ดูพี่หมอพี่หมอก็ดูเขา นะเขาก็มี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 วิสัยทัศน์ว่าโปร่งใสไม่คลุมเครือนะก็อยากให้ประกันสังคมเนี่ยเปิดเปิดเผยเปิดเผยออกมาอ่ะเบอร์ต่อไปห้าสิบเจ็ดนะเป็นสุภาพสตรี คนเดียวของทีมพี่หมอนะชื่อว่าคุณตั้มเนาะชื่อบุญบุญเรืองคุ้มคงไปออกรายการไปออกรายการเนาะของตัว พิพิธภัณฑ์แรงงานนะ ก็ พี่หมอก็ประทับใจนะชื่อคุณบุญเรืองคุ้มคงเนาะทัศนคติเขาก็คือยามวิกฤตให้มีสิทธิ์เข้าถึงพึ่งพาได้เป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วเป็นไงครับเป็นนะฮะผู้หญิงคนเดียวแล้วก็ <coughs> เป็นนะคนใช้แรงงานด้วยนะเป็นสาวโรงงานเนาะสาววิกทอ วิกวิกผมทอวิกทอผมนะต่อไปนะเบอร์ห้าสิบแปดนะ ชื่อคุณเลิศชายสมัยนะเป็นพนักงานขับรถนะของข้าราชการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตนะ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันมีเงินก้อนที่สำคัญไว้ใช้นี่เขาอยากได้ของคืนเอาไปเปิดกิจการเนาะ ก็เป็นนะคนที่จะเป็นฐานคะแนนเสียงทางภาคใต้ของเราอ่ะต่อไปเบอร์เก้าสิบห้าเนาะเบอร์นี้ก็คือ อายุเยอะแล้วนะแล้วก็เห็นพี่หมอว่าอยากได้สมาชิก ก็วิ่งไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากไปสมัครเลย นะ สมัครเองแต่ว่าเออด้วยความหลายๆอย่างเนาะก็เลยกิจกรรมพบกันน้อยแต่เชื่อว่าเนาะ เขาก็จะเป็นฐานเสียงจังหวัดตากได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของรถตู้นะ ชื่อเพชรสังวานอยู่ที่จังหวัดตากสุดท้ายเลยเนาะเด็กอยู่น้อยสุดนะอายุสามสิบ นะ ก็คือเลปกรณ์เนาะ เป็นนะพนักงานอดีตพนักงานควบคุมประพฤติเนาะเบอร์สุดท้ายมีข้อแม้นิดนึงว่าเขาขาดส่งไปหนึ่งเดือนเนาะ ไม่มีชื่อแต่ตอนนี้กำลังอุทธรณ์อยู่นะอันนี้คือภาพรวมเนาะทั้งทุกคนเนี่ยก็จะเขียนคล้ายๆกันนะพูดคล้ายๆกันนะอย่างตัวของคุณประสิทธิ์บอกบำเหน็จหรือบำนาญ ขึ้นอยู่กับผู้ประกันตนก็คือให้เราเลือกได้นั่นเองเนาะแล้วก็มีเรื่องของสิทธิ์รักษาเท่าเทียมประกันสุขภาพเอกชนของคุณเลปกรณ์เนาะเขาเป็นเด็กใหม่เขาก็คิดแบบนี้อ่ะเรามาดูภาพอื่นๆอีกนะก็ การที่นะคนทุกคนมีวิสัยทัศน์แบบนั้นมันทำให้เนาะ การนโยบายหลักของเราคือ ขอเลือกขอคืนและขอกู้เนาะเป็นสิ่งที่เราจะชู นะเป็นสิ่งที่เราจะใช้เพื่อนำเสนอนำเสนออะไรครับนำเสนอให้กับคนที่จะมาเลือกเราเหมือนวันนี้เนี่ยที่หมอคุยนะในส่วนของตัว เอ่อ TikTok นะ มานะก็ปรากฏว่ามีคนอยากจะเลือกบำเหน็จเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนอยากจะเลือกบำนาญเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้อยากให้เขาเลือกจริงๆนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่จำเป็นหรือสิ่งที่ต้องการ แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าบังคับเลยนะให้โอกาสเขาเลือกเถอะบางคนอยากเอาไปใช้หนี้บางคนอยากเอาไปลงทุนถูกไหมฮะ บางคนอาจจะอายุสั้นเนาะอยากจะเอาเงินตรงนี้ ทำไมครับอยากจะเอาเงินตรงนี้นะครับเอาไปใช้ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะ อย่างเช่นเอาไปเที่ยวนะเอาไปใช้จ่ายอะไรบางอย่างหรือมอบเงินตรงนี้นะให้กับคนที่เขารักเงินนะไปมอบด้วยประกันสังคม นะมันไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายหลักก็เราก็คือสามข้อแรกนั่นเองนะตอนนี้มาดูนโยบายข้ออื่นๆของเรานะ เพิ่มเติมนะครับว่าเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะนโยบายของเราเนี่ยมีสิบบวกสอง สิบคืออะไรสิบคือการที่ ทีมงานของเราเนาะในช่วงต้นๆช่วยกันลิสต์ออกมานะซึ่งก็จะมีแบบเลือกเงินบำเหน็จบำนาญได้นะเลือก เอ่อขอคืนเงินได้ก่อนอายุห้าสิบห้าปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอกู้ได้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากประกันสังคมนะ แล้วก็มีข้ออื่นๆอีกนะกองทุนประกันสังคมโปร่งใสนะรายงานผล บำเหน็จชราภาพต้องได้ส่วนของรัฐบาลทุกเดือนและทุกปีอันนี้คือไปตามเงินให้กับผู้ประกันตนนะ รักษาพยาบาลฟรีกับโรงพยาบาลรัฐเนาะเอกชนรักษาได้เดือนละ สองพัน คำนวณบำนาญชราภาพที่เป็นธรรมอันนี้ก็คือคำนวณจากหกสิบเดือนสุดท้ายไปเป็นหกสิบเดือนที่ส่งมาสูงสุดนะครับมาตราสามสามสามเก้าเลือกส่งสมทบได้ตามชอบอันนี้ก็คือบำนาญเนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไอ้ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับมาต่อไปประกันสังคมดำเนินธุรกิจขนาดย่อมนะแก่ประชาชนทั่วไปเช่นฝากถอนนะอันนี้คือไมโครไฟแนนซ์ ต่อไปมาตราสี่สิบนะเราคำนึงถึงคนมาตราสี่สิบด้วยใช้สิทธิรักษาพยาบาลประกันสังคมได้ ส่วนอีกสองข้อเนาะผู้รับบำนาญชราภาพไม่ถูกตัดสิทธิ์ รักษาพยาบาลกับประกันสังคมอันนี้ไม่ใช่มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง เนาะ เป็นสิทธิ์เลยของสำหรับคนที่ส่งประกันสังคมมาเกิน ยี่สิบห้า ปีหรือ สามร้อย เดือน นะคุณรับบำนาญคุณได้สิทธิ์รักษาพยาบาลไปด้วย อย่ามาตัดสัมพันธ์เราเลยสุดท้ายประกันสังคมรับจดแจ้ง นะจัดเก็บรายชื่อผู้รับประโยชน์นะหรือในวงเล็บผู้รับมรดกของผู้ประกันตนอย่างเป็นระบบอ่าอันนี้คือนโยบาย สิบบวกสอง ของเรานั่นเองนะ แล้วก็ นะ ถัดไปนะครับ พี่หมอขออนุญาตเนาะก็คือ ตอนนี้เนี่ยพี่หมอหาเสียงเนาะผ่านช่องทางใดมากที่สุดก็คือ TikTok นะ TikTok เนี่ยพี่หมอทำคลิปคุณธรรม ไว้ทั้งหมดสี่คลิป มีคลิปหนึ่งเนาะเรื่องการขอกู้นะครับมีคนดูนะประมาณเกือบล้านละอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้นะ ผู้ประกันตนนะกู้เงินตนเองสิ้นคิด <laughs> หรือเปล่านะใครคิดว่ากู้ประกันตนสิ้นคิด นะไปดูไปดูคลิปนี้นะสนุกดีล้านหนึ่ง นะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคลิปใหม่ล่าสุดนะพี่หมอเล่นเป็นนะลุงรังนะชื่อไอ้เฮง นะ นะ เรื่องการเอาเงินอนาคตมาใช้การขอคืนนะ ก็จะแสนหนึ่งแล้วนะอยากให้ช่วยโปรโมทนะพวกนี้มันจะทำให้คนเนี่ยเห็นพี่หมอพี่หมอมากขึ้นนะคนที่ดูอยู่ทุกทุกแพลตฟอร์มเนาะกรุณาเนาะไปช่วยกันดูนะให้พี่หมอหน่อยหนึ่งนะใครเข้ามาแล้วนะสำหรับนั้นนะลองแบบบอกพี่หมอหน่อยว่าเอ้ยชัดเจนไหมเสียงชัดไหม นะครับ แล้วก็นั่นนะอ่ะ ก็มีประมาณนี้ในการในการนำเสนอเนาะณวันนี้มีหกคนคาดว่าจะไม่เพิ่มกว่านี้แล้ว เบอร์พี่หมอต่างๆเนี่ยจำยากนะต้องบอกเลยว่าจำยากนะครับมีเบอร์แปดเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะเบอร์ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เก้าสิบห้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดจำยากมากๆถ้าคุณไม่ท่องเนี่ยไม่ได้แน่นะเข้าไปเนี่ยในคูหาคุณจะงงมากๆว่าคุณจะเขียนเลขอะไร มันต้องท่องจริงๆนะเขาไม่ให้จดเข้าไปเขาไม่เขาไม่ให้เขียนนะเข้าไป เพราะงั้นต้องช่วยกัน จำนะคุณต้องจดแล้วก็จำ นะกรุณาเลือกไปให้ครบนะ หกเลขนะถามว่าอยากได้เลขเจ็ดอยากได้ครบเจ็ดไหมอยากได้แต่มันหาไม่ง่ายนะต้องช่วยกันนะหกเลขนี้เข้าไปเพราะว่าพี่หมอเนี่ยไปดีเบตมาแต่ละที่นะไม่มีใครแบบ นะไม่มีใครเห็นด้วยกับเราเลยโดยเฉพาะนักวิชาการทั้งหลาย นะบอกว่าเราสิ้นคิดมากล่ะเอาเอาเงินอนาคตมาใช้บ้างล่ะนะเพราะงั้นเนี่ยต้องช่วยกันจดช่วยกันจำนะทุกๆแพลตฟอร์มเลยอ่ะมีคนถามนะว่าไปเลือกที่ไหนนะ ไปเลือกที่คุณลงทะเบียนครับคุณณรงค์นะมีคนถามมาว่าไปเลือกที่ไหน เลือกที่คุณลงทะเบียนเลือกตั้งเอาไว้ นะวิธีการดูนะ ก็ไปที่ที่คุณลงทะเบียนนะแล้วก็ไปคลิกใส่ชื่อนะใส่สกุลของคุณนะใส่เลขบัตรประชาชนนะ มันก็จะบอกว่าคุณได้สิทธิ์นะแล้วก็ไปเลือกที่ไหนนะ ดีค่ะบันทึกรับผลผู้รับประโยชน์ขอบคุณมากๆนะสำหรับความคิดเห็นนะ ขอบคุณคุณวรชาติเนาะสำหรับที่ช่วยพี่หมอเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พิมพ์ตัวเลขนะพี่หมอขออนุญาตพินคอมเมนต์นี้นะ ก็ขอบคุณมากๆมันคอมเมนต์นี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งวินาทีนะอ่ะ ก็มีคำถามอื่นๆเนาะสวัสดีครับพี่หมอหนูอยู่ข้างนอกค่ะโอเค อยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปแฟนได้บำนาญเนาะเดือนละ สามพันสี่ร้อย ค่ะ ถ้าได้บำนาญเกินเงินก้อนไปแล้วเกิดเสียชีวิตจะได้อะไรเกินเงินก้อน ถ้าได้บำนาญเนาะไม่ถึงหกสิบเดือนนะเสียชีวิตเนาะผู้รับประโยชน์นะจะได้รับจนครบหกสิบเดือนครับ นะ ขอกดขึ้นไปแล้วครับกดชื่อผมทีคุณออสอ๋อโอเคนะตะกี้เราคุยกันแล้วนะ ก็ตอนนี้เนี่ยพี่หมอคุยอยู่ทุกแพลตฟอร์มเนาะตัวที่ดูเยอะที่สุดก็จะเป็น TikTok นะแล้วก็จะมีคนในส่วนของตัว YouTube และ Facebook นะพี่หมอมาสรุปรวมนะว่าณปัจจุบันนี้ นะครับตัวทีมพี่หมอเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดหกท่านนะครับ นะก็มีคุณบุญเรืองแหละที่บอกนะว่าอยู่ข้างนอกค่ะแล้วก็มีเบอร์ตามนี้นะเจ้าค่ะนะครับก็ฝากไว้ด้วยให้ทุกคนเนี่ยช่วยจำนะถ้าไม่จำเนี่ยไม่ได้เลยแล้วต้องไปเลือกเราไหมต้องไปเลือกนะเป็นโอกาสเดียวละนะเป็นโอกาสหนึ่งนะที่คุณจะแสดงให้คนทั่วไปเห็นเห็นว่ายังไงฮะ คนอยากได้สามขอมีมากน้อยแค่ไหน นะถ้าคุณแสดงน้อยนะคนก็แสดงว่าเอ้ยคนได้อยากได้น้อยโอกาสที่มันจะได้เนี่ยยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันนะถ้าไม่ช่วยกันเนี่ยนะถ้าคุณมีสิทธิ์เลือกคุณจงไปเลือกนะถ้าคุณมีสิทธิ์เลือกนะคุณวัชรพลทีราชานะ อย่างนี้นะก็ ต้องนะ ต้องจำเลขเข้าไปนะอ่ะพี่หมอในช่วงท้ายเนาะก็ ของการนำเสนอเนาะก็ นะ เรื่องของสิทธิประโยชน์เนาะพี่หมอขออนุญาตนะ สิทธิประโยชน์รักษาพยาบาลเนาะย้ำเลยย้ำอีกทีหนึ่งย้ำว่าไงครับ ตัวนะ ตัวของ ประกันสังคมเนี่ยเราเกิดมาตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนาะประมาณ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เนาะมีสิทธิรักษาพยาบาลเป็นอันดับต้นๆนะหลังจากนั้นเรามีก่อนตัวบัตรทองด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าบัตรทองเนี่ยมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะก็คือมีมาแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด ปี นะต่างกันเท่าไหร่ครับ สิบสอง ปี นะเขาเกิดที่หลังเราแต่เขาเขาล้ำหน้าไม่ว่าจะเป็น มะเร็งนะรักษาฟันขูดอุดถอนไม่จำกัดจำนวนรักษารากฟันได้ นะทำฟันเทียมได้ นะ ไม่จำกัดนะแต่ตัวเป็นไงฮะ ตัวบัตรตัวบัตรประกันสังคมโอ้โห ฟันเก้าร้อยพอรักษาไหมใช่ไหมฮะ มะเร็งรักษาได้แค่ยี่สิบโรคนะส่วนที่เกินจ่ายแค่ ห้าหมื่น บาท แล้วมะเร็งใครจะไปมีเงินจ่ายนะครับไม่มีทาง เพราะงั้นเนี่ยโอ้โหมันต่างกันมากนะ เพราะงั้นเนี่ยในความเห็นพี่หมอเป็นไงฮะ สิทธิ์เราแย่มากๆเพราะงั้นเนี่ยข้อเสนอพี่หมอนะ ตัวประกันสังคมเนี่ยมันเกิดมาก่อนเนาะแต่เนื่องด้วย มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันตามเขานะ เรามีวิธีการแก้ยังไงก็คือพี่หมอขออนุญาตเนาะ พี่หมอเชื่อว่าเนาะการรักษาพยาบาล สิทธิรักษาพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างที่เป็นสิทธิพื้นฐาน นะมีสิทธิ ประกันสังคมต่ำเตี้ยสกูตเตอร์ที่สุดนะต่ำตุ๊ดสกูตเตอร์ นะสิทธิบัตรทองนะดีกว่า ประกันสังคมอีก นะแต่ไม่ต้องจ่ายเงินข้าราชการนะดีกว่าประกันสังคมอีก ก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะเพราะงั้นพี่หมอเสนอก็คือเสนอว่าไงฮะเสนอว่านะในมุมมองของทีมพี่หมอก็คือนะเราจะแบ่งออกเป็น หนึ่งถึงสิบ ปีระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปีแรกจะต้องให้ ต้องให้อะไรครับ ผู้ประกันตนได้รับสองสิทธิ์นะเราเลือกโรงพยาบาลเอกชนของประกันสังคมได้เราเลือกโรงพยาบาลของบัตรทองได้นะเราจะรักษาสองสิทธิ์นี้ได้เลยคู่กันเพราะเราก็จะทำฟันฟรีได้ถ้าเราอยากไปรอได้ถูกไหมฮะเราไม่อยากรอเราก็ไปประกันสังคม นะครับต่อไป สามถึงห้า ปีพี่หมอเชื่อว่าเราแพ้ตัวบัตรทองเพราะองค์กรเรามันใหญ่มาก นะกว่าจะประชุมคณะกรรมการทางการแพทย์เสร็จ นะกว่าจะสรุปแล้วส่งมาที่คณะกรรมการใหญ่กว่าคณะกรรมการใหญ่จะส่งไปที่กระทรวงนะ กว่าจะประกาศออกมาเป็นกฎกระทรวงนะกว่าจะประกาศออกมาเป็นระเบียบกว่าประกาศออกมาเป็นพระราชบัญญัติเนาะเราแพ้แพ้บัตรทองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการนะครับดีดนะ spin off นะครับก็คือแยกนะ แยกนะไม่ได้แบ่งแยกเนาะเป็นการ ดึงตัวสิทธิรักษาพยาบาลออกมาดูเป็นหน่วยงานพิเศษเนาะ เฉพาะเจาะจงจากเจ็ดสิบเนาะใน สามถึงห้า ปีพี่หมอเชื่อว่าเราตามทันและ ห้าถึงสิบ ปีเมื่อแยกออกมาแล้วเนาะอยากให้ทำไมครับ ตัวบัตรทองประกันสังคมเนาะมีมาตรฐานเดียวกัน นะครับมีมาตรฐานเดียวกันนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของการถ่ายทอดสดเนาะสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้อ่ะพี่หมอฝากสไลด์สุดท้ายนะครับ ของการนำเสนอในครั้งนี้นะ ว่านะทีมเราเนี่ยมีทั้งหมดหกท่านประกอบไปด้วยหมอบูรณ์นะชื่อเล่นว่าตี้นะเบอร์แปด นะคุณพิทักษ์ชัยชื่อเล่นว่าโต้งเบอร์ยี่สิบเอ็ด คุณบุญบุญเรืองเนาะชื่อเล่นว่าตั้มนะเบอร์ห้าสิบเจ็ด คุณเลิศชายสมัยเนี่ยชื่อเล่นว่าเตยเนาะเป็นคนภูเก็ตหมายเลขห้าสิบแปด คุณประสิทธิ์เนาะชื่อเล่นว่าโจ้เก้าสิบห้านะเป็นคนจังหวัดตากแล้วก็เลประกรณ์ชื่อเล่นว่าเลหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับหวังว่าคนที่ดูแลเอ้ยดู Presentation พี่หมอสิบกว่านาทีนี้นะจะได้รับรู้ว่าพี่หมอมีใครบ้างนโยบายเป็นยังไงบ้างนะหวังว่า ถ้าถูกใจนะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะกรุณาเนาะออกจากบ้าน แปดโมงนะไปถึงคูหาไม่เกิน สี่โมงเลือก ให้ครบหกเลขครับนะพี่หมอกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนเพื่อนที่อยู่ใน Facebook และก็ตัว YouTube นะหวังว่า จะทำให้เห็นภาพรวมนะของทีมพี่หมอนะ สวัสดีครับ นี่นะอ่ะพี่หมอก็จบการไลฟ์ในส่วนของตัว เอ่อ Facebook